สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คลังของความรู้ในเรื่องของศาสตร์ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีความสนใจในเรื่องของตัวเลขวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านเข้ามารู้จักเกี่ยวกับพลังมหัศจรรย์ของตัวเลขกันนะคะในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขค่ะ อาจารย์เชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยให้ความใส่ใจและให้ความสำคัญกับเรื่องของตัวเลขเป็นอย่างมากเลย และในสิ่งแวดล้อมนะคะ รวมไปจนถึงสังคมที่อาจารย์อยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยมักจะพูดถึงในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวค่ะในเรื่องของตัวเลขนะคะ มีองค์ประกอบอยู่ในรอบๆข้างของตัวเรามากมาย มีหลายท่านชอบถามเบอร์มือถืออะไรนะคะ เบอร์มือถือนี้เลือกมาเป็นเบอร์มือถือมงคลหรือไม่ เลขทะเบียนรถที่ใช้นะคะ หรือบ้านเลขที่ รวมไปจนถึงรหัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรหัสบัตรประชาชน หรือว่าจะเป็นรหัสในการกด ATM หรือว่าจะเป็นเบอร์หรือเลข Account ในบัญชีต่างๆ เห็นไหมคะว่าหลายๆคนเวลาเห็นตัวเลขแล้ว จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเลขที่ฉันได้มานั้นเนี่ยมันจะสื่อสารหรือมันจะส่งผลเรื่องราวอะไรในกับชีวิตของตัวเราบ้าง หรือหนึ่งในนั้นเป็นคุณด้วยไหมคะที่คุณรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับหมายเลขอะไรมาไม่ว่าจะเป็นบัตรคิวเองก็ดีนะคะหรือว่าโต๊ะในการที่คุณไปทานอาหารบางครั้งเชื่อไหมคะเวลาที่อาจารย์ไปทานอาหารกับเพื่อนเวลาถูกเลือกโต๊ะอะไรมันมีเรื่องราวและกลิ่นอายของสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือมันเป็นเรื่องราวของวันนั้นจริงๆนะคะจึงทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ถึงบอกเรื่องราวได้ลึกจังเลยนะคะในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขค่ะเมื่อคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของตัวเลขที่ลึกซึ้งนั้นนะคะมันสามารถทำให้อ่านวิเคราะห์จดจำและนำเอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องจึงทำให้ชีวิตของเราค่ะสามารถคัดสรรสิ่งที่ใช่ สิ่งที่เหมาะสมหรือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงทำให้เส้นทางของชีวิตของเราจึงทำให้อุปสรรคมันลดลงนั่นเองค่ะในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะจริงๆแล้วมีมายาวนานหลายพันปีมากๆแล้วนะคะชีวิตของมนุษย์เราส่วนใหญ่แล้วก็มีความสัมพันธ์กับตัวเลขทั้งสิ้นค่ะคุณลองสังเกตดูสิคะตัวเลขสัมพันธ์กับตัวเราตั้งแต่อะไรบ้างคะเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีอะไรเวลาเกิดอะไรเห็นไหมคะ ว่าตัวเลขนั้นมันเป็นเรื่องราวตั้งแต่เราเกิดมาเลยจริงๆนะคะและคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าในเรื่องของศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในศาสตร์ทางภาคตะวันออกตะวันตกยุโรปหรือรวมไปจนถึงประเทศไทยเองก็ดีนะคะเราก็จะมีในต้นตำรับของศาสตร์ที่ให้องค์ความรู้นะคะที่แตกต่างกันออกไป นะคะสุดท้ายแล้วค่ะในทุกๆศาสตร์มีความแม่นยำในตัวเองทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับว่าศาสตร์ไหนจะเหมาะสมหรือทำให้คุณเข้าใจง่ายและสามารถมาประยุกต์ใช้เหมาะสมกับตัวคุณนั่นเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดค่ะมีบางคนถามอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมบางทีในเลขนี้หรือความหมายนี้ในเรื่องของอีกท่านเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับอาจารย์ในทุกๆศาสตร์และในทุกๆท่านอาจารย์ให้ความเคารพทั้งสิ้นค่ะเหมือนอาจารย์จะมักชอบเปรียบเทียบให้ลูกศิษย์หรือคนที่ได้มีโอกาสสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดกันก็เหมือนเวลาคุณไม่สบายไปหาหมอแต่ละท่านก็จะวิเคราะห์และมีกระบวนการวิธีการรักษาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ของการที่คุณหายจากการป่วยไข้แตกต่างจากกันไปเห็นไหมคะเหมือนกันเลยในเรื่องของศาสตร์แต่ละท่านก็จะมีกระบวนการในการวาง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะให้ความสำคัญรวมไปถึงให้การเคารพในเรื่องของศาสตร์ทุกศาสตร์ค่ะดังนั้นหลายๆท่านจะบอกเอ๊ะศาสตร์นี้เรารู้สึกว่าไม่เหมาะสมนะคะคุณก็ลองหาศาสตร์ใหม่ที่เหมาะสมกับตัวคุณเองเท่านั้นเองนะคะวันนี้นอกจากที่ตัวเลขที่อาจารย์บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราและศาสตร์ของตัวเลขนั้นมียาวนานมาหลายพันปีเลยทีเดียวนะคะจึงทำให้ในหลายๆท่านได้มีโอกาสนะคะสืบทอดนะคะจนเป็นรุ่นสู่รุ่นและอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ได้มีโอกาสนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของเลขศาสตร์ ในหลายๆแขนงเช่นเดียวกันค่ะ จึงทำให้อาจารย์มีความเชื่อมีความชอบและมีความหลงไหลและสนุกกับมันนะคะในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์และการนำเอาไปใช้ให้มันเหมาะสมกับชีวิตของตัวเราเองแน่นอนค่ะในที่ผ่านมาหลายๆคนมักจะชอบเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนเสมอค่ะแต่คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่คุณชอบนั้นน่ะในหลายๆครั้งมักจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่หรือไม่เหมาะสมกับเป้าหมายของคุณเสมอจึงทำให้คุณมักจะโทษหรือร้องขอ ว่าเอ๊ะทำไมล่ะทำไมฉันถึงไม่เกิดความสำเร็จหรือไม่เกิดผลสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายสักทีนะคะวันนี้เราลองมาดูกันค่ะว่าถ้าการที่คุณใช้ตัวเลขที่มีอยู่รอบๆตัวของคุณเนี้ยตั้งแต่เราเกิดจนเราลาจากโลกนี้ไปนะคะเราจะเอามาทำอย่างไรให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องธุรกิจค่ะเรามาดูกันนะคะว่าอำนาจและพลังของตัวเลขความลับของตัวเลขเนี่ยมันจะนำพาทุกคนไปรู้จัก นะคะรหัสของชีวิตคุณเองคุณรู้ไหมคะว่าชื่อที่คุณใช้อยู่นอกจากเป็นตัวพยัญชนะอักษรต่างๆแล้วค่ะ ในพลังของตัวอักษรมันมีเลขศาสตร์แฝงอยู่ข้างในจึงทำให้คุณสามารถบวกลบได้ว่าชื่อของคุณนั้นมีผลรวมทางเลขศาสตร์อย่างไรบ้างเห็นไหมคะเราก็ยังมีเรื่องของเลขศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณอยู่ดีใช่ไหมคะวันนี้เรามาดูกันว่าเมื่อชีวิตของเราเข้าไปเกี่ยวข้องมีอะไรบ้างที่ถูกจักรวาลหรือถูกเบื้องบนหรือถูกชะตาฟ้ากำหนดมาซึ่งสิ่งนั้นคุณไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยตลอดชีวิตนะคะมีในเรื่องของวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและตัวเลขหมายบัตรประชาชนตัว ID ที่คุณ register นะคะความเป็นคุณเมื่อคุณเกิดมาอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยหมายเลขตัวเลขที่เป็นสิ่งแวดล้อมค่ะคุณยังคงสามารถปรับเปลี่ยนพลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณได้ด้วยตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่เองก็ดีนะคะหรือว่ารหัสต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชี Account หรือเรื่องราวอื่นๆทะเบียนรถนะคะอะไรที่เกี่ยวข้องส่วนต่างๆดาวดังต่อไปนี้ค่ะก็ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เรามาดูกันว่าแล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้มหัศจรรย์ของตัวเลขนั้นไปส่งผลชีวิตต่อตัวคุณเองสำหรับอาจารย์ค่ะรู้อะไรไม่สู้รู้จักตัวเราเองนะคะก่อนอื่นเลยสำหรับอาจารย์การที่บอกว่าเลขศาสตร์คู่นี้มีผลรวมมีความหมายที่เป็นมงคล แต่จริงๆแล้วอะค่ะเลขมงคลที่เป็น ส่วนกลางอาจารย์เรียกส่วนกลางแล้วกันเนาะเหมือนเป็นเลขกลางที่มันเรียกว่าเลขมงคลน่ะ แต่ถ้าเกิดวันเดือนปีเกิดของคุณเลขนั้นมันไม่ใช่เลขที่สนับสนุนเวลาเรามาใช้มันก็ไม่เกิดผลลัพธ์ตามที่คนอื่นใช้เช่นเดียวกันอาจารย์จึงบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของอาจารย์เลยคือการรู้จักตัวเองการรู้จักตัวเองของอาจารย์นั่นก็คือถ้าเราพูดในเรื่องของโหราศาสตร์เราจะต้องรู้จักตัว เองจากพื้นฐานดวงชะตาค่ะวันเดือนปีเกิดในการนำมาคำนวณนะคะไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยจีนหรือโหราศาสตร์ใดก็แล้วแต่ที่คุณเองรู้สึกศรัทธาและเชื่อในผลลัพธ์ของการวิเคราะห์นั้นๆนะคะสำหรับอาจารย์เองค่ะถ้าใครได้เข้ามาสัมผัสในเรื่องของตัว personal DNA คุณจะเห็นว่าในนั้นเนี่ยอาจารย์จะใช้โหราศาสตร์ไทยจีนพลังตัวเลขตัวอักษรสีธาตุต่างๆเข้ามาวิเคราะห์ภาพรวมทั้งหมดเพื่อให้คุณเห็นภาพรวมชีวิตก่อนนะคะดังนั้นในเรื่องของความเป็นจริงค่ะเราจะมานั่งพูดคุยกันถึงปัญหาปัจจุบัน ปัญหาอดีต ที่ไม่ถูกแก้ไข ปัญหาอะไรที่ยังตามมาและเราต้องการผลลัพธ์อะไรในอนาคตดังนั้นการที่คุณเปลี่ยนเรื่องราวเปลี่ยนตัวเลขมันก็จะดึงดูดเรื่องราวต่างๆตั้งแต่ภายในนะคะภายในคือการที่คุณวางแผนใหม่ยอมรับเข้าใจปรับปรุงและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงจะส่งผลไปจนถึงในเรื่องของตัวเลขศาสตร์ใหม่ที่คุณจะนำมาใช้ในชีวิตเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์ขออนุญาตเปรียบเทียบแบบง่ายๆเพื่อให้คุณสามารถเห็นภาพได้หลายคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะทำไมเราใช้นะคะใช้ตัวเลขศาสตร์ที่เปลี่ยนมันทำให้ดึงดูดเรื่องราวที่เปลี่ยนอาจารย์ขอเปรียบ หมายเลขโทรศัพท์เป็นชุดละกันนะคะถ้าวันนี้คุณใส่ชุดจีนคุณก็จะดึงดูดชาวจีนหรือดึงดูดคนที่ชอบคนจีนนะคะเขาก็จะมาสนใจหรือมองในตัวคุณ ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนชุดเป็นชุดสูทนะคะคุณก็จะดึงดูดคนอีกแบบหนึ่งถ้าคุณใส่ชุดแขกคุณก็จะดึงดูดสายตาดึงดูดกลุ่มปลายทางอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะทำไมยังเป็นคุณคนเดิมแค่คุณเปลี่ยนชุดเรื่องราวความสำคัญหรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการมันแตกต่างกันล่ะคะ เช่นเดียวกันค่ะเมื่อไหร่ที่อาจารย์ชอบพูดอยู่เสมอๆว่าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการอะไรคุณจะต้องเอาวัตถุประสงค์ของชีวิตเป้าหมายขึ้นมาเป็นตัวตั้งค่ะแล้วคุณจะต้องจัดเรียงหรือปรับตัวคุณเองเพื่อสามารถเดินไปสู่เป้าหมายได้อย่างราบรื่นและง่ายดายนั่นเองเช่นเดียวกับการที่เราจัดวางตัวเลขเหมือนเป็นการปักหมุด GPS ให้กับชีวิตด้วยตัวเลขเพื่อให้คุณเดินทางไปถึงเป้าหมายได้อย่างง่ายดายนะคะเราลองมาดูกันว่าการกำหนดรหัสนะคะให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการเพื่อดึงดูดเรื่องราวต่างๆเนี่ยเราสามารถจัดเรียงตัวเลขที่อยู่รอบๆตัวเราได้อะไรบ้างอาจารย์ลองยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านเลขที่นะคะเราสามารถเลือกบ้านเลขที่เพื่อให้ส่งผลปลายทางหรือผลลัพธ์ของชีวิตได้ตามที่คุณ วางไว้นะคะรวมไปจนถึงหมายเลขโทรศัพท์รหัส ATM ตู้เซฟนะคะทะเบียนรถหรือตัวเลขอื่นๆค่ะบางคนเลือกแม้กระทั่งเลขของเบอร์บัญชีธนาคารนะคะหรือว่าเลือกรหัสพนักงานหรือเลือกรหัสต่างๆอะไรก็ตามที่มีตัวเลขทุกคนจะให้ความสำคัญและความใส่ใจกับเรื่องราวเหล่านั้นค่ะ เรามาดูกันต่อนะว่าแล้วคราวนี้ล่ะ เราจะทำอย่างไร เราจะเข้าใจตัวเลขได้อย่างไรในเมื่อศาสตร์มีหลายศาสตร์และเราจะทำยังไงล่ะที่จะดึงดูดตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ให้มันเหมาะสม วันนี้ใคร ยังเลือกเลขที่ชอบยกมือขึ้นค่ะ แล้วใครยอมเปลี่ยนหรือเปิดโอกาสตัวเองเลือกใช้ในตัวเลขที่ใช่ ยกมือขึ้นค่ะ วันนี้คุณลองตอบตัวเองดูนะคะว่า คุณคิดว่าสิ่งที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นสิ่งที่เลือกจากความชอบ หรือเลือกจากสิ่งที่ใช่ ดังนั้นคำตอบของผลลัพธ์ มันได้อยู่ที่คำตอบคุณเมื่อสักครู่แล้วนะคะตอนนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าเรามาดูตัวเลขนะคะตัวเลขที่คุณใช้อยู่นะคะในมือถือของคุณเองนะคะ10หลักว่ามีตัวเลขอะไรที่จะให้เรื่องราวอะไรบ้างนะคะในเรื่องของตัวเลขค่ะบางคนนะคะได้อ่านตัวเลขเป็นในเรื่องของดวงดาวนะคะเปรียบเทียบตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ของดวงดาว และบาง ตำราได้เปรียบเทียบตัวเลขเป็นเรื่องของพลังธาตุนะคะซึ่งมันก็จะมีหลายตำราเลยทีเดียวอันนี้อาจารย์ขออนุญาตไม่เจาะลึกในคลิปนี้ละกันนะคะเราจะมาบอกว่าในเรื่องของการดูเลขต่างๆที่อยู่ในตัวคุณนั้น มันจะสะท้อนเรื่องราว ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของผลลัพธ์ ถ้าเราพูดถึงเรื่องมือถือค่ะ เลขเบอร์มือถือที่ดีควรจะเป็น เลขที่ใช่สำหรับเรา และที่สำคัญเลขเพื่อนบ้านอาจารย์ชอบใช้คำพูดนี้เนาะเลขเพื่อนบ้านก็คือเลขหน้าหลังเลขคู่เลขข้างของเรานั้นควรจะเป็นตัวเลขที่สนับสนุน นะคะเป็นคู่เลขที่สามารถใช้ได้ไม่ขัดแย้งนะคะรวมไปจนถึง ผลรวมของตัวเลขจะต้องเป็นผลรวมที่ดีและสุดท้ายถอดรหัสออกมาจะต้องเป็นรหัสที่จะ ทำให้สิ่งที่เราวางแผนหรือคาดหวังมันเกิดผลสำลิดนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงในคลิปนี้แล้วและอยากจะรู้ว่าหมายเลขที่คุณใช้นั้นให้ผลหรือให้เรื่องราวอะไรในตัวคุณบ้างคุณสามารถส่งเข้ามาที่ inbox ของอาจารย์ได้เลยนะคะอาจารย์จะสามารถช่วยวิเคราะห์ให้เบื้องต้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยากให้รู้ว่า เวลาคนจำเราจะจำพลังตัวเลขอย่างไรนะคะจำแค่0ถึง9หรือไม่และพอเป็นเลขคู่จะเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆเราจะมีกระบวนการนะคะในการทำให้คุณเข้าใจได้แบบลึกซึ้งนะคะตอนนี้อาจารย์ลองมาให้ไกด์ไลน์นะแบบฉบับย่อและแบบง่ายๆก่อนเลยดีกว่ามีคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะ แล้วรหัสเช่น 085 092 091 นั้น มันควรจะนับหรือไม่นับ บางตำนารวมบางตำราไม่รวมนะคะแต่สำหรับอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวเลขซึ่งเราใช้อยู่มันส่งผลกับเราทั้งสิ้นจะมากหรือจะน้อยส่งผลในเรื่องราวที่แตกต่างกันไปค่ะสำหรับรหัส3ตัวหน้านะคะในมุมมองของอาจารย์คือเป็นการสะท้อนนะคะ ความรู้สึกมุมมองทัศนคติของคนภายนอกที่มองเข้ามา เนี่ยว่าตัวคนนั้นนั้น มีลักษณะ หรือมี character อย่างไร นะคะ3ตัวต่อมาค่ะเป็นเรื่องของตัวตนของคุณอย่างแท้จริง เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก mindset กระบวนการความคิด ความคาดหวัง นะคะต่อมา4ตัวท้ายค่ะเป็นเรื่องราวของผลลัพธ์จากการกระทำของตัวคุณเองเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมที่คุณจะดึงดูดเข้ามา เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตสิ่งแวดล้อมรอบตัวเป้าหมายและความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานความรักรวมไปจนถึงสุขภาพค่ะ และผลรวมทั้ง10ตัวนั้นนะคะมันจะสะท้อนภาพรวมในชีวิตและเป้าหมายที่คุณต้องการบางคนบอกว่าผลรวมทางเลขศาสตร์ออกมาดีมากเลยค่ะ แต่ทำไมเรื่องราวชีวิตของดิฉันไม่เป็นตามผลรวมของเลขศาสตร์ของเบอร์มือถือที่ดิฉันใช้อยู่เลยก็ต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปดูตัวเลข10ตัวที่คุณจัดวาง เหมือนคุณตั้งเป้าไว้ว่าคุณอยากไปถึงพระราชวัง การตั้งเป้าหมายไปถึงพระราชวังนั้นนั่นก็คือผลรวมที่คุณได้เลือกสรร แต่มันจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่ นะคะมันก็ขึ้นอยู่ที่เส้นทางนะคะและเรื่องราวต่างๆ ก่อนที่คุณจะเดินไปถึง ปราสาทหลังนั้นนั่นก็คือตัวเลขที่คุณจัดเรียงทั้งหมดนั่นเองค่ะบางคนถึงเร็ว บางคนถึงไว นะคะ จึงทำให้ ผลลัพธ์ของความสำเร็จแตกต่างกันนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะคิดว่าวันนี้ไม่อยากที่จะใช้ตัวเลขโดยที่ตัวเองไม่มีความรู้และปล่อยให้ชีวิต และมีเรื่องราวของการดึงดูดเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ปรารถนา อาจารย์เชื่อว่าองค์ความรู้ของพลังมหัศจรรย์ตัวเลขนั้นมันจะสามารถคงอยู่และทำให้คุณมีความรู้ในการอ่านป้องกันตัวเอง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจัดวางได้แบบลึกซึ้งค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะที่อยากรู้เรื่องพลังมหัศจรรย์ของตัวเลขนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะและเบอร์หมายเลขที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันจะสะท้อนเรื่องราวอะไรอย่าลืมส่งมารับคำวิเคราะห์ฟรีจากอาจารย์ได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ